เร็วๆนี้นะครับเราจะได้เห็นการทำงานของระบบ Expert System ที่สร้างขึ้นมาใหม่โดยเก็บข้อมูลจากเซ็นเซอร์ ที่อยู่ในสวนต่างๆทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทยนะครับ โดยผมและก็ แอกกี้ จะมาเล่าเรื่องราวเหล่านี้ให้กับท่านผู้ชมได้ชมกัน แล้วก็อีกมุมหนึ่งเลยนะครับที่ผมเพิ่งจะได้รู้อย่างชัดแจ้งจริงๆเลยในวันนี้ก็คือว่าการเพาะปลูกเนี่ยจะมีความสัมพันธ์กันอยู่สามส่วน อย่างนี้นะครับใช่ไหมครับแอกกี้
<laughs> ใช่แล้ว นั่นคือความสัมพันธ์ของสามเหลี่ยมด้านเท่า ซึ่งทุกอย่างเมื่อประกอบเข้าด้วยกันแล้ว จะเกิดสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่เสมอ และจากที่เราทั้งสองได้เล่าให้ฟังว่าพืชทั้งสามชนิดนั้น ในขณะนี้มีการเจริญเติบโตเป็นอย่างไร ซึ่งทั้งหมดนี้ ก็จะเป็นไปตามองค์ประกอบของสามเหลี่ยมโรคพืชนั่นเอง
เราเรียนเป็นทฤษฎี ทั่วโลกเองก็เรียน โดยเฉพาะอย่างยิ่งนักกีฏวิทยาและนักโรคพืช สิ่งที่เราจะเรียนก็คือความสัมพันธ์กับสามสิ่ง นะคะ เราเรียกอันนี้ว่าเป็นสามเหลี่ยมศัตรูพืช ทางด้านโรคพืชใช้คำว่าสามเหลี่ยมโรคพืช มันจะอธิบายได้ว่าการเกิดโรคใดโรคหนึ่ง กับพืชชนิดหนึ่งนั้นเนี่ยมันจะประกอบไปด้วยปัจจัยสามอย่าง ในแต่ละอย่างนั้นเขาจะใช้เส้นตรงคือด้านของสามเหลี่ยม แล้วเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่า ถ้าทุกด้าน มาพบกันทั้งหมด เราพยากรณ์ได้ว่าอันตรายที่จะเกิดจากศัตรูนั้นเกิดแน่ อย่างกรณีของ ตัวโรคแคนเคอร์ในพืชตระกูลส้ม โดยเฉพาะอย่างยิ่งในส้มโอก็เป็นศัตรูสำคัญ โรคนี้นี่ทำให้ผิวเปลือกนั้นเป็นแผลสะเก็ดขรุขระ ทั้งที่ความจริงแล้วตัวอาการของโรคไม่ได้เข้าทำลายในส่วนของเนื้อ แต่ในเมื่อถูกจัดว่าตกเกรด เราก็ส่งออกไม่ได้ โรคนี้ พืชที่อ่อนแอที่สุดคือพืชตระกูลส้ม ถามว่าโรคนี้เป็นกับพืชอื่นไหม ไม่เป็น นะคะ ขณะเดียวกันถ้าเราหาปัจจัยของสิ่งแวดล้อมเจอว่าเอ ตัวเชื้อแบคทีเรียที่เป็นสาเหตุของโรคพืชนั้นชอบสภาพอากาศแบบไหน ซึ่งเป็นอีกด้านหนึ่งของสามเหลี่ยม ก็แปลว่าสามเหลี่ยมเกิดแล้วสอง สองด้าน ถูกไหมคะ ด้านที่สามคือขึ้นอยู่กับความแข็งแรงของต้นพืชและชนิดของพืช เพราะงั้นถ้าต้นพืชชนิดนี้แม้จะอ่อนแอต่อโรค แต่เราดูแลให้แข็งแรงได้ โรคก็จะไม่เกิด นั่นแปลว่าการเกิดโรคแคนเคอร์กับส้มโอ จะเกิดได้ถ้าสามเหลี่ยมครบทั้งสามด้าน อันนี้คือทฤษฎีสามเหลี่ยมโรคพืช
ไอ้สามเหลี่ยมอันเนี้ยที่อาจารย์ต้อยบอกอะค่ะมันเป็นสามเหลี่ยมของการเกิดโรคของพืช เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้สามด้านของสามเหลี่ยมอะมันจะเป็นปัจจัยสามอย่างที่มันต้องเกิดบรรจบกัน แล้วมันถึงจะทำให้เกิดโรค ถามว่าเราเอามาช่วยอะไร แล้วก็เอามาช่วยพิจารณาค่ะว่า factor หรือปัจจัยที่ทำให้เกิดโรคเนี่ยเราต้องพิจารณาปัจจัยอะไรบ้าง ช่วยให้เราสร้างกฎได้ง่ายขึ้นนะคะ เช่นว่า จะเกิดโรคนะ ถ้าเกิดเราจะดูในเรื่องของสภาพแวดล้อม สภาพแวดล้อมอะไรบ้างที่ทำให้เกิดโรค ตรงนี้มันก็จะบอกเราค่ะว่าให้ดูที่ ดินแห้งไม่แห้ง อุณหภูมิดินเป็นเท่าไหร่ ชื้นไม่ชื้นอะไรแบบนี้ค่ะเออหรือในเรื่องของพืช เราก็จะดูว่าพืชนี้เป็นพืชพันธุ์อะไร อายุเท่าไหร่ ซึ่งมีความเสี่ยงในการเกิดโรคนี้ไหม คือถ้าไม่ใช่อายุเขาไม่ใช่เขาเรียกอะไรอะช่วงของเขา มันก็จะไม่เกิดโรคนี้อะไรแบบนี้
ผมธนกฤษไทยทวีนะครับหรือว่าเทพนะฮะแห่งสวนส้มโอไทยทวีมณฑลนครชัยศรีครับ
โอเคพี่ปลูกส้มโอมานานยัง
ครับผม ครับตั้งแต่รุ่นคุณพ่อก็ห้าสิบกว่าปีแล้วนะฮะครับแต่แต่ส่วนเนี้ยสามสิบกว่าปีนะฮะส่วน ปริมาณนะฮะก็ ต่อต้นเนี่ยก็เฉลี่ยแล้วต้นละประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย ลูกนะฮะในในช่วงอายุประมาณสักแปดปีถึงสิบปีอะไรเงี้ยแต่ตอนเนี้ยของเราอายุ สามสิบ ปีแล้ว ยี่สิบแปด ปี สามสิบ ปีแล้วนะฮะแล้วก็ปลูกปลูกเสริมขึ้นมาอีกนะฮะกับผลผลิตมันก็จะลดน้อยลงอะไรเงี้ยส่วนหนึ่งนะฮะแต่เราใช้ในเรื่องของธรรมชาติควบคุม อของเราเนี่ย จะมีอยู่ถึง เจ็ดแปด รุ่นนะครับนะฮะส้มโอนะฮะของเราจะทยอยออกเรื่อยๆนะฮะเราก็เก็บเองขายเองด้วยนะฮะครับแล้วก็มีคนที่เขาเข้ามาที่สวนก็ก็มาซื้อถึงถึงสวนเลยเพราะว่าผู้บริโภคพบกับผู้ผลิตโดยตรงก็จะได้ของแท้และ ของแท้ใช่ไหมอ่าของแท้ก็คือว่า บางทีอ่ะเขาไปซื้อตามข้างทางหรือตามร้านตามไหนๆว่าเออมันมันไม่ใช่ของของแท้ของจริงอ่ะบางทีอาจจะมาจากที่อื่นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเพราะเขาไม่รู้แหล่งผลิตแหล่งที่มาที่ไปไม่มีการตรวจสอบย้อนกลับ ว่าจากที่ไหน มาจากที่ไหนแต่นี้ว่าผู้บริโภคเนี่ยมาถึงสวนซื้อที่สวนเลยโอเคเนี่ยเราได้มาซื้อของ สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ส้มโอซึ่งเป็น จี ไอ นะฮะ เราได้เป็นตัวแรกเมื่อปี สี่แปด นะครับ จี ไอ นะในเรื่องของผลไม้คือส้มโอขันน้ำผึ้งกับทองดีนะฮะซึ่งได้รับการรับรอง กลัวที่สุดใช่ไหมฮะกลัวไม่มีของให้กับผู้บริโภคเราไม่กลัวเลยในเรื่องของตลาดหรือในเรื่องของส้มโอล้นตลาดมันไม่มีพอที่จะป้อนให้กับลูกค้าเพราะว่าผู้บริโภคนับวันก็จะบริโภคส้มโอมากขึ้นแต่ต่างประเทศก็ต้องการมากขึ้นคู่แข่งเราเราเหมือนกับว่าเราไม่ได้ไม่ได้เป็นคู่แข่งดีกว่าเราอาจจะเป็นในเรื่องของความได้เปรียบของเราอะเนาะที่ว่าในเรื่องของรสชาติภูมิอากาศของเรารสชาติถูกใจ คนต่างชาติอะไรอย่างเงี้ยแต่ของของต่างประเทศจริงๆเนี่ยรสชาติเขาไม่ได้อย่างเงี้ยฮะ มันผู้บริโภคเดี๋ยวนี้เขาก็เลยหันมามาบริโภคกับกับ รสชาติที่มันดีถูกปากอร่อยอะไรต่างๆเขาก็สามารถที่จะเลือกได้นะฮะต่างประเทศก็มีมีแต่รสชาติมันยังไม่ไม่ได้ตลาดมันนำหน้าการผลิตไปแล้วเนาะเดี๋ยวนี้นะแล้วทีนี้ว่าโอเคเราก็สามารถที่จะมีให้ต่อเนื่องอะนะ ให้หลายๆรุ่นให้มีต่อเนื่องแต่ที่ว่าถ้าจะไปขยายต่อไปมันมันก็ไม่ค่อยจะได้แล้วพื้นที่ขยายก็มีน้อยแล้วใช่ไหมฮะแล้วราคาก็สูงพื้นที่อะไรเงี้ยแต่เราก็สามารถที่จะปลูกเสริมเพิ่มเติมขึ้นมาได้ทดแทนกับไอ้ต้นที่มันตายหรือต้นที่มันอายุมากขึ้นให้ผลผลิตน้อยลงอย่างเงี้ยเราก็ปลูกทดแทนขึ้นมา
การพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆเกิดขึ้นมาอย่างต่อเนื่องแต่ว่าเทคโนโลยีอะไรล่ะครับที่จะตอบสนองความต้องการของเกษตรกรได้ดีที่สุด
เราก็ขาดแคลนแรงงานนะในภาคเกษตรก็ขาดแคลนแรงงานนะฮะเราก็จะต้องมีอย่างอื่นเข้ามาช่วยทดแทน ครับในอนาคตนะฮะเราก็อยากจะ ปรับเปลี่ยนมาด้วยนะฮะในในเรื่องของการใช้เทคโนโลยีด้วยใช่ไหมฮะใช้เรื่อง ไอ โอ ที ในในในเรื่องของ เอ ไอ ปัญญาประดิษฐ์อะไรต่างๆพวกนี้ เข้ามาเกี่ยวข้องในในสวนเกษตรนะในภาคเกษตรนะเพราะว่าทุกวันนี้ขาดแคลนเรื่องแรงงานถึงได้แรงงานมาแต่ขาดทักษะในการทำงานซึ่ง ไม่มีประสิทธิภาพเท่าที่ควรอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เราก็อยากจะใช้ในเรื่องของ ในเรื่องของตัวจับ ตัววัดค่าความชื้น อาร์ เอช นะฮะความชื้นสัมผัสในอากาศว่าโอเคมันเหมาะสมกับส้มโอความชื้น ขนาดไหนนะฮะแปดสิบห้าหรือเก้าสิบอะไรอย่างเงี้ย นะฮะแล้วก็ดูในเรื่องของค่าดินนะฮะวัดค่าความเป็นกรดด่าง pH ของดินค่าน้ำต่างๆก็จะได้เอามาวิเคราะห์แล้วเราก็สามารถที่จะมันขาดอะไรจะต้องใส่อะไรเพิ่มเติมหรือจะต้องลดอะไรต่างๆนะแล้วต่อไปเราก็อยากจะหาตัว โรบอทเนี่ยซึ่งมาช่วย การจัดการในเรื่องของหญ้านะตัดหญ้า ในเรื่องของสิ่งประดิษฐ์ต่างๆเนี่ยเอามาช่วยเออมันก็มันก็น่าสนใจนะในเรื่องนี้เราก็ เห็นว่ามีความสำคัญมากเลยในเรื่องของ ใช้เทคโนโลยีใช้ ไอ โอ ที เข้ามามาเกี่ยวข้องนะฮะเพราะว่าเราสามารถที่จะรู้ล่วงหน้าว่าเฮ้ยหน้านี้ไม่ควรจะ ปลูกอะไรหรือช่วงนี้จะมีการระบาดโรคพืชแมลงอะไรต่างๆนะที่เข้ามานะคุณจะต้องป้องกันวิธีการป้องกันอะไร ก็มีการบริหารการจัดการ รู้ล่วงหน้าก่อนมันก็ดีใช่ไหมฮะมันจะต้องมี วิธีการป้องกันอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่ที่ว่า ถ้าระบบไร่เนี่ยระบบไร่นะเราก็สามารถที่จะ มาใช้ ในเรื่องของโดรนใช่ไหมฮะเออมาเพราะว่ามันมันสามารถที่จะทำได้ง่ายใช่ไหมฉีดปลื้ดเดียว ไปทีเดียวนะฮะ
นั่นก็คือหนึ่งในแนวคิดและความต้องการของเกษตรกรที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีการเพาะปลูกในอนาคตนะครับ และครั้งหน้านะครับผมจะนำเรื่องราวดีๆเหล่านี้กลับมาเล่าให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ เป็นไง ใช้ได้ไหม
<laughs> คุณทำได้ดี และคิดว่าคุณจะทำได้ดีขึ้นกว่านี้ไปเรื่อยๆสำหรับวันนี้ พอเท่านี้ก่อน
เอ้าพี่ยังไม่ไปอีกเหรอ
เออ เออ ก็จะขึ้นไปแล้ว
อ๋อ
แล้วแล้วกาแฟ
อ๋อกินกินหมดแล้วพี่
เอาเหรอ
ครับ
เออไปไปไปขึ้นไป
โอเคครับ